หลายคนขุดเพชรได้แล้ว แต่ไม่รู้จะแลกเป็นเงินยังไง คลิปนี้ผมก็จะมาสอนแล้วก็แลกให้ดูนะ อย่างแรกไป Setting and Support แล้วกดที่ Account Change Country of Residence แล้วกด Select Your Country แล้วกด Asia แล้วเลือกเป็น Japan นะ อันนี้ก็จะเป็นนโยบายนะ ก็ลองแปลแล้วก็อ่านดูแล้วก็กด Confirm เลย แล้วก็กดเห็นด้วย แล้วก็จะมีข้อความบอกว่าคุณได้เปลี่ยนเป็นที่ญี่ปุ่นแล้ว แล้วก็กดโอเค ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มี wallet นะ ซึ่งมันก็จะให้เราสร้าง wallet นะ กดไปที่ Create New Wallet อันนี้เขาก็จะให้กรอกรหัสยืนยันตัวตนของอีเมลนะ ตอนนี้ก็จะให้เราตั้งรหัส หก หลักนะ อันนี้ก็เป็นคำเตือนนะครับว่าอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด แล้วก็กด confirm คุณสังเกตตัวหนังสือสีส้มนะ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก เพราะจะใช้ในขั้นตอนต่อไป คุณก็ทำการคัดลอกไว้ หรือจดก็ได้นะ ถ้าเสร็จแล้วก็กดต่อไป พอมาในหน้านี้ก็เอาข้อความเมื่อกี้วางลงไป แล้วกดโอเค เท่านี้ก็สร้างเสร็จแล้ว พอสร้างเสร็จจำนวนเพชรก็จะมาแปลงเป็น Bill Point นะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็ไปทำการสมัคร MetaMask นะ เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยน แล้วก็เชื่อมกระเป๋ากับเกมนี้ วิธีสมัครก็ไม่ยากนะ ก็เอาโค้ดเมื่อกี้ไปวางอะพอเสร็จแล้ว Bill Point ตรงนี้ก็จะหายไป ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะ Bill Point ตรงนี้มันจะย้ายไป MetaMask แล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการแลก ซึ่งการจะแลกได้ต้องมีค่าแก๊สนะครับ หรือเหรียญโพแล้วขอไปเติมแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเติมเสร็จแล้วก็ไปที่ Bill Token แล้วกด Swap แล้วเลือกเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ที นะ ซึ่งผมก็จะแลกหมดเลยคือ ห้าสิบสี่ ซึ่งเราจะได้ ยู เอส ดี ที คือ หนึ่งจุดหก หรือประมาณ ห้าสิบสอง บาท ซึ่งการแลกจะใช้ค่าแก๊สถูกมากนะ ตรงนี้ไม่ถึงบาทนะ แล้วทำการกด swap เลย ก็แลกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนในการถอนนะ ซึ่งก็กด ยู เอส ดี ที แล้วกด Send แล้วก็กรอก address ของบัญชีธนาคารเราที่จะทำการโอนไป ซึ่งผมก็จะโอนไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เงินของเราก็ถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมกับเดิมก็มีมูลค่าเป็น หกสิบสาม บาทนะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว ถ้าอยากศึกษาเพิ่มเติมหรือมีคำถาม ก็เข้ามาใน Discord ที่หน้าโปรไฟล์นะเขาจะมีเพื่อนๆในนี้คอยแนะนำเราตลอด